รวยเงินทองไหลมาเทมา
ค่ะ สาธุ สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ให้อาม่าแข็งแรงเช่นกัน
อ่าเช่นกันเช่นกันค่ะ
สาธุ ปีนี้อาม่าอายุเท่าไรแล้วคะ?
แปดสิบเก้า
อ๋อ แปดสิบเก้า ไม่ใช่ เก้าสิบสี่ ใช่ไหม?
สี่เก้าสิบสี่สี่สิบเก้า
<laughs> โอ๊ย ถ้าสี่สิบเก้า
เก้า
นี่ อายุยังอ๊อ ๆ อยู่เลยนะเนี่ย
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่ ใช่ไหม?
สี่สิบเก้า
อ๋อ สี่สิบเก้า เอง อ๋อ
เอากลับไง
อ๋อกลับยังกับหวยเลยใช่ไหม?
สี่สิบเก้า เก้าสิบสี่
<laughs> หวยมันออก อะไรนะ สามหก
สามหกก็หกหกสาม
หกสาม อืม อาม่าอายุเท่าไรคะ?
ตอนนี้เหรอ
ค่ะ
เอ๊ะตอนนี้เท่าไหร่วะ
เท่าไรดี?
ใช่เหรอมั้งหกสามอ่ะ
อ๋อ หกสามค่ะ
อ่าอ่า
ขอให้อาม่ามีความสุขนะคะ
ค่ะ
อ่าสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ค่ะขอให้อยู่เย็น
อยู่ถึง ร้อย ปี
ค่ะ
<laughs>
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะร่ำรวยร่ำรวยไปอยู่ที่ใดก็เจอแต่คนดีๆนะ
ค่ะ สา ธุ โอ้ค่ะๆ
อ่า
อ่า สา
ค่ะ
ธุ อ่า เช่นกันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ